คลิปนี้จะเป็นวิธีการฝากเครดิตนะคะ กดเติมเครดิต ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนลงไป แอดมินขอทำการโอนเงิน หนึ่งร้อย บาทเป็นตัวอย่างนะคะ กดถัดไป กรุณาโอนเงินภายใน สิบห้า นาที ตามเลขบัญชีที่ขึ้นตามหน้าจอ หลังจากนี้ให้สมาชิกทำการหยิบมือถือ เพื่อทำการโอนเงินเข้าเว็บ แอดมินจะทำหน้าจอเล็กๆ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เข้าแอปธนาคารเพื่อทำการโอนเงิน กดโอนเงิน เลือกบัญชีปลายทาง เลือกธนาคารกรุงไทย ใส่เลขบัญชีลงไปตามหน้าเว็บนะคะ กดถัดไป ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอน ของแอดมินคือ หนึ่งร้อย บาทจุดห้าสิบสี่ สตางค์ ใส่จำนวนเงินลงไป กดตกลง กดยืนยัน ตรวจสอบเลขบัญชีปลายทาง เรียบร้อยแล้ว กดยืนยัน ให้สมาชิกดูเวลาในการโอนบนหัวสลิปด้วยนะ ของแอดมินคือ สิบโมงสี่สิบ หลังจากนั้นกลับมาที่หน้าเว็บค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่าง เมื่อโอนเงินแล้ว คลิกที่นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบได้รับการโอนเงิน หนึ่งร้อย บาทจุดห้าสิบสี่ สตางค์ กดเสร็จสิ้น หน้าเว็บปรับยอดเครดิตให้อัตโนมัติแล้วค่ะ หลังจากนี้สมาชิกสามารถทำการแทงหวยได้เลย สวัสดีค่ะ